ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ LEGENDREINY นะครับ และในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาเล่นปืน K สิบสี่ ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ โดยปืน K สิบสี่ ที่ผมจะแต่งนะครับ มีแค่อย่างเดียวนะครับ ที่ต้องซื้อหรือว่าต้องใช้ของปลดล็อกนะครับ ก็คือเป็น S b o Pool นั่นเองนะครับ ทำให้ท่านผู้ชมสามารถยิงได้อย่างต่อเนื่องนะครับ เกิดถ้าไม่ใช้เนี่ยยิงหนืดมาก
Fuck off dude พี
เอ
เอฟ จี
เอ้าเริ่มกันแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับอาจจะมีเนื้อหาที่หยาบคายนะครับ ถ้าใคร ดูก็ถ้าไม่ชอบก็ปิดไปก็ได้นะครับ แต่ใครรับได้ก็ เชิญดูเลยนะ แล้วก็จะไม่ตัดออกนะครับ
เอาคนตัดขี้เกียจ
เพราะขี้เกียจ
เฮ้ยอัดคลิปกันอยู่เหรอ
เย่พี่ไอ้รวมไหม
เฮ้ย ไม่เอาครับ
นี่นะครับ มีรู้สึกจะมีปีศาจโผล่มาอีกตัวหนึ่งแล้วนะ
พวกมิวแทนพวกมิวแทน
เออ
พวกเหนือมนุษย์
ไม่นะ
คนหายไปไหนกันหมดเนี่ย
เราอยู่ทีมเดียวกันหมดเลยตอนเนี้ย
เออ
พี่เบนซ้ำไม่ทีดิ
ซ้ำอยู่แต่ยิงไม่โดน
มันตายแล้วพี่มันตายแล้ว
ที่ไม่ได้แต่งยักษ์ไกลมา <laughs> แต่งใกล้
แล้วพี่เอาระยะใกล้มายิงไกลนะพี่คิดได้ยังไงเนี่ย
อ่ะอ่าเรียบร้อย
เอ้ยระยะใกล้ยิงได้หรอกาย
ตาย
ระยะใกล้ยิงได้หรอ ว้าวแต่ว่าเลือดมันน้อยอยู่แน่เลย เลือดน้อยต้องสองตัวเนี่ย
ตัดมาทีก็เฮือแล้ว ฮาร์ดพอยต์นี่หว่าด่านนี้
ใช่ ไปยึด point เร็ว พี่ซุ่มตัวนอกอยู่
ว้าว
เออตัวละครมีแฮกด้วย
เหยียบเรา
แรงสิบสองแฮกอะไอ้แรงสิบห้าแฮกอะ
เออ
ทางไหน
คนละเซิร์ฟอะพี่
อ๋อเหรอ
จะพูดกับใครอะ หัวไหล่หรือเปล่า
เปล่าบอกว่าแรงในเซิร์ฟผมมีแฮก
นึกว่าคุยกับหัวไหล่
โอ้ยเกิน วนให้ตัวเองฟังอยู่
โอ้ย got to go fast เขาเล่น บี เอฟ จี อ่ะ got to go อ่ะ ยอมได้ไหมอ่ะ
บีฟจีอีกแล้ว
ไม่ได้หรอก
หัวแตกมาเลย โอ้ยเฮียดีแล้วซูเปอร์เฟเฟมัสเนี่ยเฟเมอร์เนี่ย ฟาร์เมอร์
อือหือ
แม่งเลย นี่ อี ซี อาร์ ดิ กูเพิ่งเกิด
เฮ้ย ตกใจ
เฮ้ย พี่เมนไปยังไงน่ะ
อ๋อ อินเซนอะโวคาโด เอ้ย ไม่ใช่อินเซนดิ อินเทนนะ
วินเซนต์ นักบุญนะบอกวินเซนต์น่ะ สลักป่ะนี่
โอ้โห
ใช้สลักป่ะนี่ พี่เมน
ฮะ
ใช้สลักป่ะนี่
ไม่ไม่ได้ใส่สลัก
เล่นยังใส่สลัก
ไม่ได้ใส่สลัก
ใช่เหรอ
เออไม่ได้ใส่
วอลแบงเข้าไม่ได้ โอ้โห
ไม่รู้พี่ไม่ได้ใส่
โอ้โห เขาเล่น เอช เค สองหนึ่ง กราดยิงขนาดนี้
หรือเปล่าวะกูใส่หรือเปล่าวะขอคิดก่อน อาใส่
เห็นมือเป็นเส้นเลย
ไม่ทำไมกูยืนไกลๆแปลก
เยอะจังเลยอ่ะ ไม่รู้ตัวว่าตัวเองใส่สลักเหรอเนี่ย
ๆ
ใส่แล้ว ยิงมาตั้งนาน
ไอ้เหี้ยกูจะเล่นยังไงกูไม่เอา full auto ปืนมา ชุดพอยต์พอยต์เราไม่มีใครยึดเลยเข้าพอยต์หน่อย
ใช่ เพราะเรายิงกันอย่างเดียวเลยอ่ะ ไม่มีใครยึด point เลยอ่ะ
ไปเราเข้าพอยต์อยู่แล้วแม่งทีมันมีเนี่ย เอ พี เจ็ดอะยิงอะไรไม่รู้
เฮ้ย
เราไม่ตีมันไม่ไอ้
หืม
ฮิวเจ็ดสิบแล้วน่ะฮิวนั้นเราได้นะ เราเป็นมุมเราเกิด
โอ๊ย
เราไม่ตัดตัดเองปืนที่เนี่ย
หืมสักทีบอ
โน่พี่มีหัวแตกแล้ว
จะจะตายเยอะกว่า
ฮะ
พี่ตายเยอะกว่ากาย
ผมพยายามเล่น play safe ไง รู้สึกเมื่อกี้ตายเมื่อกี้ตายเยอะไปหน่อย
อืม
พี่เฟ save ชีวิตไม่เป็นต้องทำไงสอนหน่อย ไอ้เหี้ย
อย่าวิ่งไปตายโง่แบบผมมันตายแล้วพี่
แม่งพอกูหลบแม่งยังกระสุนยังตามติดกูให้กู save ยังไงอะ ขนาดหลบในก็หลบแล้วยังตายคิดดูดิ
มันแฮกก็เปล่า
ไม่รู้ รีเลย์ไง delay
ว้าว
เกลียด delay เพราะเงี้ย
สวยงาม
ทั้ง delay ทั้ง ping อ่ะ
อิ
ทำให้พี่ save ชีวิตไม่ได้ อยากจะ save แต่มัน save ไม่ได้
เลิกยิงขัดเวลากูยิงกันหลุดดิ มันน่ารำคาญนะรู้ไหม เนี่ย โดยเฉพาะไอ้แรงร้อยยี่สิบสองเนี่ย
ใครวะ
โอ้มันเกิดนู่นกันหมดเลย
ระเบิดย้อน เงียว แป๊กแป๊กสวัสดีจ้า มันโคตรฮาพี่มีนช็อตช็อตที่มันยิงอ่ะ
อ๋อมันเล่นเคส
เคสไข่ของพี่มีน
มา
บอแปลงได้นะ มันเรียบร้อยแล้ว
ผมก็ต้าผมไปแล้วอ่ะ
อืม
เออเอาก่อนเอาก่อน ใครมาเล่นเคสใส่เก็บเสียงวะ
กูกูสัตว์
อืม กระสุนไหมออก
ชาร์จบ้านเลย
เฮ้ย
แล้วบ้านมันไม่อยู่
<laughs>
จุดพีจุดพีจุดพีโดนแล้ว
โอ้โอ้ เด้งไม่ออกกระสุนไม่ไป
เออมือติดช่องเน็ตไม่รู้ยิงไม่ออกเลยจับเมาส์ไม่ได้เลย
อ้าว
กดแล้วนะ
หลายคนบอกว่าผิดหวังกับ เค สิบสี่ แต่ว่ากูไม่เคยผิดหวังกับปืนปืนนี้หรอกโทษที เฮ้ย
อืมจะตาย
เดิน ดู
โอ้ย เอ็ม พี เจ็ด เอ็ม พี เจ็ด โอ้โห <coughs> สองนัดอาจารย์ เอ ยี่สิบสาม เอ็ม
ยืมปืนหน่อยแล้วกัน
ช่วยพี่ผมมาช่วยแล้วผมมาช่วยปืนใครก็ไม่รู้ในมือ
อ๋อ เอ็ม จี สาม my god
ไอ้เหี้ยมันโดดตีไม่ถึงพื้นเลยพี่พี่รอมันตายแล้วนะ อ้าวพี่ไอ้มันดีพี่
เจอกันต่อหน้าเลย ทักทายด้วยการยิงกันเหรอเนี่ย
ฮะ
ทักทายด้วยการยิงกันเหรอ
ไม่รู้อะคือคือกับถ้าเห็นถ้าเปิดแท็บแล้วเห็นก็จะหวัดดีตรงนั้นแหละแต่คือพี่ก็ผมกระโดดมาแล้วก็เจอพี่แล้วก็เห็นชื่อพอดีเลยยิงเพราะผมยังไม่กดแท็บเลย
อ๋อ
ไอ้ลูกโซ่อีกแล้ว
ไม่เลยว่ามุยว่ามุย อ๋อไอ้สัตว์ อี เอฟ จี
ช่วยพี่ไม่ทัน
ไม่ไหวละสลักต้องช่วยกูละ สลักต้องช่วยกูแล้ว
โอ้ยศูนย์หมด
บอแบนไปเลยสลักลูกพ่อ บอแบนไปเลย
เยอะว่าเยอะแท้ว่า
โอ้ย เอ็ม พี เจ็ด
พี่เล่ไปกดปืนตามหน่อยตามหน่อย
อือหือไม่ตาย โอ้ติดสต็อกด้วยแฮะ จุดพีอยู่นู่น จุดพีอยู่นู่น
เฮ้ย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  Surprise motherfucker
หยิบจีอ่ะทำไมไม่ได้คือแม่งอยู่เยอะ
เอาจุกเก่งจังเลยดิคนนี้เนี่ยจุกเก่งจังไม่โดน
<laughs> โดนอะไรกันอะเป็นอะไรกันอะ
จุกเก่งจังเลยสลักยิงไม่โดน
ไม่ตายอะ
เออ ไม่ไหวแล้วครับต้องใส่ก็ได้ครับตัวลงสลักเนี่ยเกลียดละ
อุ๊ย ชัดแมน ออกปอบนี่
ไม่ตายเว้ยพี่ไอ้แหลกแฟร์คนเหล่งจริงเลย
วอลแบน
โอ้
โอ้
กูยิงได้ไงวะยิงงง ตายอตามองอีกตัวอื่นอยู่
ใครลาพี่ไอ้กูอ้าว
ฮะ
ไอ้เหี้ยมันยิงไกลเกินสไนไอ้ลูกซองสไนเนี่ยเกินไป
ลาโดน แกเราติดรักไง
<laughs>
ฮะ ไม่ได้ใส่เนี่ยหรือเปล่า
ตอนแรกก็ใส่
ใส่เปล่าวะ เออตอนแรกใส่อยู่ตอนนี้ถอดออกแล้ว เออ
พี่ไอ้ได้กี่คิวละ เจ็ดคิวพี่อะ
อะไรสองพันแล้ว
สมาคมคนดีไม่ไว้จำกัด ดีไม่จำกัดเพศ
โอ้
เฮ้ยอย่า
ยิงยิงหิมชุดหิม
กระสุนหมดทุกอันเลยแม่ง
นี่แหละ
โลภจัด
โลกจัด เลิกลากเอ้ยเอ้ย
ไอ้มีคนทิ้ง เค สิบสี่ ไว้ขอบคุณครับ
เจสีใครสีฟ้าฟ้าปะ
ว้า ลากลากลากยาวๆเลยลากตามหัวเลย
เออ
หัวไปทางไหนกูตาม
ตรงบ้านที่เลนอยู่แม่งอย่างเยอะอะ
ช่วยพี่ด้วยเหอะนะจริงเยอะจริง
พยายามไปอยู่ผมพยายามฟาอยู่ในโวคาโดที่มันโดดเข้ามาโดดขึ้นมายิงไม่โดน
ไม่ไหวอ่ะเยอะขนาดนี้ว่ะจะทำไง
อืม ไม่ตายอี
สไนเยอะมากฝั่งนู้นไม่ไหวเลย
ลาดก่อน
โอ้
no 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 no
นายเยอะป่ะของพี่โคตรเยอะอ่ะกำลังเสริมพี่เยอะมากบอกตรง
อืม support support ฮะไอ้เหี้ย เดิน เดินออกมาจากประตูไอ้ไอ้ยิงไอ้ยิงเข้ามาสามสี่นัดไม่โดนเลย ตอนแรกอะนะ
โอ้ไอ้เหี้ยทีมนู้นมี เอ็ม หกสิบ อีกกู จะตาย
ตายไปแล้วเหรอไม่ใช่เมื่อกี้เมื่อกี้โดนยิงอยู่ มีสู้ตัวครับข้างในกู
no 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 no
เฮ้ย
เอ้ยขี้โกงนี่เราอ่ะฮะไหนว่า เค ทูแตกไปซะ
โอ้ยลูกซองอัดตาเลย
อืม
สวยจัด
โอ้ยใครโดนล้อมน่ะ ตรงกลางใครโดนล้อมน่ะ
กำลังทำตัวเออเออเลยเนี่ย
โอ้
โอ้โห
เยอะขนาดนี้เยอะขนาดนี้
กาดมามีมีไม่มีคนเราที่กาดมาตรงเนี้ย
โหโห
โอ้ยยุงกัดนิ้วอ้าเจ็บ
ดูไอซ์ยิงดิ
พี่สงสารทีมผมเถอะพี่ดูทีมผมดิ
มันจะสงสารพี่นะ อืม
โอ้ my god
หกสิบหกตัว ก็อย่างที่ ตายยิ่งไหม
เจอพี่ไอ้ต่อยเออเจอพี่ไอ้ต่อยกัน
ห้าสิบห้าหก
ไม่ตาย
ห้าสิบห้าหกหกหก
เจอกันไม่ตาย
อะไรวะเนี่ย
<laughs> โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับ ต้องต่อติดตามชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ